เนื่องจากว่าเด็กๆหลายคนนะคะ ลิ้นรับรสของเขาเนี่ยมีประสาทสัมผัสที่ไวมากค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กจะรับรสขมได้ดีกว่าผู้ใหญ่ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กๆถึงเขี่ยผักทิ้งไม่ว่าเราจะแอบเล็กแค่ไหนก็ตาม สวัสดีค่ะ พบกับรายการ YOUR Doctor ความรู้สนุกสนุกกับคุณหมอ แล้ววันนี้พบกับหมอแอมแพทย์หญิงพรนิภาศรีประเสริฐกุมารแพทย์จากเพจเรื่องเด็กๆ by หมอแอมค่ะ หลายคนนะคะมีปัญหาถามหมอเยอะมากว่าลูกไม่กินผักทำยังไงดี ใครมีปัญหานี้กันบ้างคะ เนื่องจากว่าเด็กๆหลายคนนะคะ ลิ้นรับรสของเขาเนี่ยมีประสาทสัมผัสที่ไวมากค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กจะรับรสขมได้ดีกว่าผู้ใหญ่ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กๆถึงเขี่ยผักทิ้งไม่ว่าเราจะแอบเล็กแค่ไหนก็ตาม แต่ผลเสียที่หลายคนรู้กันนะคะ อันแรกเลยก็คือลูกจะขาดพวกวิตามิน เกลือแร่ และกากใยที่ช่วยในการขับถ่าย และช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและร่างกายให้กับลูกค่ะ เอ๊ะ ถ้าลูกขับถ่ายไม่ดีจะมีผลเสียอะไรอีกไหม นอกจากเรื่องของการท้องผูก ถ่ายยาก เบ่งยาก และเจ็บก้นแล้วนะคะ การขับถ่ายทุกวันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้ลูกได้ค่ะ ข้อแรกเลยในเด็กที่ท้องผูกเยอะๆนะคะ หรือว่าไม่ถ่ายหลายๆวันเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของไม่เจริญอาหารค่ะ พอเด็กทานได้น้อยไม่เจริญอาหาร แน่นอนว่าเรื่องของสารอาหารที่ไม่ครบถ้วน ปัญหาตามมาแน่นอนค่ะ ข้อที่สองนะคะ เนื่องจากว่าในลำไส้ของคนเราเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ชนิดดีอยู่ค่ะ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต่อสู้กับเชื้อโรคของร่างกายของลูกได้นะคะ หากว่าเด็กคนไหนเนี่ยที่ท้องผูกถ่ายยาก ทำให้สมดุลจุลินทรีย์เหล่านี้เสียไปค่ะ แล้วก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของลูกเสียสมดุลไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะ ในเด็กๆที่ท้องผูกเรื้อรังปวดท้องเป็นๆหายๆ หมอเจอหลายคนมากเลยค่ะ ที่มักจะต้องหยุดเรียน เพราะว่าเดี๋ยวก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็เป็นๆหายๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นอกจากจะมีผลกับเรื่องการเรียนรู้ การจดจำ ยังส่งผลกับอารมณ์ของลูกด้วยนะคะ เนื่องจากเด็กที่ปวดท้องบ่อยๆ ก็คงอารมณ์ไม่ดี พออารมณ์ไม่ดี สมองไม่เปิดรับการเรียนรู้ ก็มีผลกับเรื่องของสมองและการจดจำให้ลูกได้ค่ะ ลูกไม่ทานผักแล้วให้ทำยังไงอันแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองหานิทานหรือว่าการ์ตูนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างสุขลักษณะในการกินผักให้ลูกค่ะ เดี๋ยวนี้จะมีนิทานหลายตัวมากเลยที่อธิบายเรื่องของวิธีการกินผักต่างๆ ผักมีหลายสีทำให้มันดูน่ารัก หรือว่าอาจจะพาลูกไปจ่ายตลาดด้วยนะคะ การที่ลูกมีส่วนร่วมจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสนุกในการเลือกผักมากขึ้นค่ะ หลังจากเลือกผักกลับมาบ้านแล้วก็ลองให้ลูกเนี่ยช่วยกันทำอาหารอ๋อไม่ได้หมายความว่าจะให้ลูกจับหม้อจับกระทะนะคะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะการพาลูกเข้าครัวหรือทำอาหารอาจจะเป็นแค่ให้ลูกเนี่ยช่วยเด็ดผัก ปลูกผัก เก็บผัก ใส่ลงในหม้อ แค่เล็กๆน้อยๆก็พอค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กได้มีส่วนร่วมเมื่อไหร่ เขาจะรู้สึกว่าอันนี้คือผลงานเขา จะทำให้เด็กรู้สึกว่าอยากกิน อยากชิม และเจริญอาหารมากขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลองทุกวิธีแล้วลูกยังเขี่ยผักทิ้งไม่ยอมกินผักจริงๆนะคะ อันนี้หมอแนะนำว่าอย่าไปซีเรียสค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากให้ความสัมพันธ์ในบ้านมันดี บางคนทะเลาะกับลูกเรื่องของการไม่กินผักจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ตามมาได้นะคะ ปัจจุบันก็จะมีพวกไฟเบอร์ต่างๆเนี่ยที่ช่วยเสริมใยอาหารให้ลูกได้มากมายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันได้หมอแนะนำว่าควรจะเลือกเป็นพรีไบโอติกค่ะ ซึ่งพรีไบโอติกเนี่ยจะเป็นใยอาหารชนิดดีนะคะ ที่ช่วยทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยปรับสมดุลได้ค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตามมาได้ค่ะ และนี่คือความสำคัญของระบบขับถ่ายที่มีมากกว่าที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลระบบขับถ่ายของลูกให้ดี รวมถึงรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ลำไส้ จะได้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกได้ด้วยค่ะ